สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมูลการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับในปีหน้านะครับในปี 64 หรือ 2021 นะครับ สิ่งที่ จะเกิดแน่นอนนะครับในปี 64 หรือ 2021 เนี่ย คืออะไรนะก็คือการสร้างหนี้สิน และการพิมพ์เงินนะครับเพื่อใช้เป็น Stimulus หรือการกระตุ้นทางเศรษฐกิจนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นใครคาดหวังนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจจะฟื้นรวดเร็วเป็นรูปตัว V นะลงเร็วขึ้นเร็วเนี่ย ต้องบอกว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะเราเห็นแล้วนะปลายปี 63 เนี่ยนะครับ เราเห็นแล้วนะครับว่าหลายภูมิภาคทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในยุโรป ในสหรัฐเนี่ยการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ยังมีมากอยู่ นะครับเศรษฐกิจการฟื้นตัวเนี่ยลุ่มๆดอนๆดูเหมือนว่าจะเชื่องช้านะครับ ดูเหมือนว่าการฟื้นตัวจะไม่ใช่รูปตัว V แต่เป็นการฟื้นตัว แบบ ยังตอบไม่ได้ฮะ ยังต้องได้รับการพึ่งพา แล้วการพยุงช่วยเหลือ โอบอุ้มนะครับ จากรัฐบาลและก็ธนาคารกลางนะครับเป็นไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราพอจะมองเห็นณสิ้นปี 63 ขณะนี้และกำลังก้าวเข้าสู่ปีหน้านะครับปี 64 2021 มันสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนแน่ๆคือการที่ประชาชนชั้นกลางและล่างนะธุรกิจส่วนใหญ่พึ่งพาตัวเองไม่ได้ นะครับยังเดินได้ตุ้มเตี้ยม นะยังเดินได้เชื่องช้าอ่อนแอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แน่นอนในปี 64 ก็คือจะต้องมีการสร้างหนี้สินเพิ่ม แล้วก็มีการพิมพ์เงินเพิ่มเข้าไปใส่ในระบบ เติมสภาพคล่องเข้าไปใช้หนี้สินสินเชื่อเข้าไป ในการพยุงไม่ว่าจะเป็น นะครับธุรกิจขนาดใหญ่ หรือขนาดกลางและเล็กนะครับ SME เนี่ย นะเราดูได้จากตัวอย่างในสหรัฐนะครับ Stimulus เนี่ยที่เพิ่งจะกระตุ้นออกมาไม่นาน จะมีเรื่องของการนำกลับมาถึงแผนที่เรียกว่า PPP นะครับที่เขาเรียกว่า Paycheck Protection Program นะคือช่วยเหลือบรรดา SME นั่นเอง ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าการเติบโตของ GDP นะครับน่าจะเติบโต ได้ต่ำกว่า เดิมที่เคยเป็นมา เขาเรียกว่าเติบโตต่ำกว่าศักยภาพ ในระยะยาวนะครับ อย่างในสหรัฐเองเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเติบโตประมาณสัก 1.5 ถึง 2% นะจากเดิมที่เคยเติบโตได้ 3 ถึง 3.5% ในระยะยาวนะ งั้นการเติบโตที่ต่ำกว่าเช่นนี้ คุณจิมริคาร์เรียกมันว่าเกิดสภาวะ depression คือสภาวะที่เศรษฐกิจนะครับมันถูก กดต่ำ นะกว่าค่าที่มันควรจะเป็น นะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ มาเลยทำให้การฟื้นตัวเนี่ย มันเชื่องช้า การฟื้นตัวเนี่ย มันรุ่มๆดอนๆนะแล้วเมื่อประกอบกับเรื่องของคนว่างงานจำนวนมาก อัตราการว่างงานจำนวนมาก นะทำให้รายได้เนี่ยหดหายไป มีคนถูกเลิกออฟว่างงานถูกตัดหั่นลดเงินเดือน แต่หนี้สิน มากเท่าเดิมหรือมากขึ้น เพราะอะไรครับเพราะบางคนต้อง กู้ เพิ่มสร้างหนี้สินเพิ่มเพื่อมาจะไปต่อ ในหนี้สินเดิม ทำให้หนี้สินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในขณะที่ รายได้ หดหาย GDP โลกติดลบ GDP แต่ละประเทศ ส่วนมากนะครับติดลบ หดตัว รายได้หดหายไป มันเราก็จะมองเห็นแล้วนะครับณปลายปีเนี่ย นะครับก่อนคริสต์มาสที่มาถึงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนที่มาถึงเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่าทางสหรัฐเองนะครับก็มีการผ่านกฎหมายที่เรียกว่า Stimulus มีการโหวต นะเพื่อจะให้ในการกระตุ้นทางเศรษฐกิจเนี่ยออกมายังเป็นที่ถกเถียงเลยนะครับว่า กฎหมาย 900,000 ล้าน นะครับดอลลาร์เนี่ย มันจะน้อยไปหรือเปล่า Stimulus Check เนี่ย600 ดอลลาร์เนี่ยต่อคนเนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่า นะทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยขอ 2,000 นะดอลลาร์ต่อคนนะฮะ แล้วเพิ่งฟังไม่นานเนี่ยนะครับก็ได้ยินว่าที่ประธานาธิบดีนะครับนะ คุณโจไบเดนเนี่ยบอกว่า เราจะทำให้แพ็กเกจใหญ่กว่านี้นะ ในรอบถัดไปเราจะเห็น stimulus package ที่ใหญ่กว่านี้ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะจะออก stimulus check เนี่ยใหญ่กว่านี้ เพราะมันอาจจะไม่พอนะครับ ไอ้ stimulus check รอบที่2เนี่ยมันแค่600 ดอลลาร์ต่อคน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าสิ่งที่แน่นอนในปี64หรือ2021เนี่ยก็คือการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมา มันจำเป็น มันเป็นสิ่งที่จะต้องมีต่อไป นะครับ เพื่อเอามาใช้เป็น Stimulus ใช้ในการกระตุ้นทางเศรษฐกิจ นะครับ ให้ชนชั้นกลางและล่าง เขาเรียกว่าไปต่อ นะครับ ไปต่อได้ นี่คือนโยบายทางการคลัง ส่วนถ้าเกิดว่าในกรณีของตลาดทุนตลาดหุ้นเกิดปัญหา นะครับ เช่น ตลาดหุ้นมีปัญหา ตลาดพันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรเอกชนมีปัญหา ทางธนาคารกลาง Federal Reserve ก็พร้อมจะเข้าไปโอบอุ้ม โดยการขยายบัญชีงบดุลนะ balance sheet ต่อไป เพราะนี่คือโมเดลของธนาคารกลางนะที่จะต้องไปต่อ เพราะฉะนั้นเมื่อประกอบกันทั้งสองส่วนนะไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการคลังและนโยบายทางการเงินล้วนต้องใช้เงินทั้งสิ้นนะ ซึ่งทำยังไงครับ ก็คือการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมา สร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมา อันนี้คือสิ่งที่แน่นอนนะที่กล้าบอกได้ว่าเราจะได้เห็นในปี 64 หรือ 2021 นะท่ามกลางโควิด -19 ที่ยังดูเหมือนทำให้เศรษฐกิจลุ่มๆดอนๆนะคนส่วนใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นชนชั้นกลางล่างนะครับธุรกิจ SME เนี่ย ยังต้องได้รับการพยุงช่วยเหลืออยู่ ยังมีความจำเป็นต้องใช้ Stimulus การกระตุ้นทางเศรษฐกิจที่มาจากทางรัฐบาลและธนาคารกลางอยู่ มานี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เมื่อเราเข้าใจแบบนี้เราคาดการณ์ได้ว่าในปี 64 เนี่ยน่าจะเป็นอย่างไร ก็แบบว่ายังต้องมี Stimulus ยังมีความจำเป็นต้องมีการกระตุ้นทางเศรษฐกิจ ที่มาจากการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงิน สร้างหนี้สินและพิมพ์เงินกันต่อไป ในปี 64 นะครับ ส่วนในปี 65 จะเป็นอย่างไร เราก็ต้องติดตามดูสถานการณ์กันต่อไป นะนี่คือสิ่งที่ ผมมองเห็น นะครับ และฟังจากบรรดากูรูนักวิเคราะห์มา ก็เห็นค่อนข้างไปทิศทางเดียวกัน นะ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าทุกท่าน นะให้กระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ทั้งหลายเอาไว้ กระจายทั้งประเภทของสินทรัพย์โดยเฉพาะลงไปในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะว่าผม ยังเห็น ความเสี่ยงใน 3 เหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental ที่ยังคงมีอยู่ในระบบในวิกฤตขนาดนี้นะครับ ไม่ทราบว่า มันจะเกิดอะไร นะจะเกิดอะไรที่มันรุนแรงนะขึ้นไปหรือไม่นะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ